สวัสดีจ้า ยายจ๋า ป้าจ๋า ช่องอีสานละเบลอมื้อนี้ผัดข้าว มันสวยงามมันอลัง ก็เลยมาอัพให้เบิ่ง เฮ็ดเองเลยจ้ะ ทำเอง ทำเองทำเอง <coughs> อาหารวันนี้ กินมันก็หอมแท้ ใส่หลากหลายมันเลยเบิ่งเยอะ เมื่อวานก็เห็ดหลายอย่าง แต่ก็ถ่ายแต่ตอนเห็ดแล้ว ตอนปรุงตอนอย่างก็ไม่ได้เห็ด เขาเจ้าก็กินได้อยู่เด้ เมื่อวานเห็ด ยำปูม้า น้ำปลาร้า ตำมะฮุ่ง เอ้ย ตำปูม้าคือกัน ยำปูม้า ตำปูม้า ต้มไก่ อย่าลืมเลยจะเด้อฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ประจานเด้อ เฮ็ดคลิปอาหารสั้นๆ แต่ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ด ทำเสร็จแล้วก็ถ่าย ตากล้องบ่มี ก็จะทำเอง ทำเอง กินกับ เด็กน้อย กินกับน้าแจ๊บ จังหวะใดกินน้าแจ๊บน้าแจ๋วน้าชา แต่มันอาหารเก่าๆ แบบเก่าๆ เอาของที่พอมีมาเฮ็ด รวมๆกันเด็กน้อยเอามาให้แน่อย่างแน่ เลยเอามาเฮ็ด รวมๆใส่หลายๆอย่างมันก็เลยเบิ่งหลาย แต่มีกุ้งนะจ๊ะ แบบงามแบบงาม อย่าลืมนะจ๊ะเด้อฝาก ช่อง อีสานละเบอ ยายจ๋าละเบอขอบคุณละล้านครั้งอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามป้าจ๋าหน่อยเด้อ ขอบคุณขอบคุณค่ะมันแดดทอนแดด สวัสดีเด้อจ้า แกงเผ็ดไก่ ยังบ่เสร็จ เฮ็ดให้เบิ่ง แซ่บแซ่บ น้ำปลาแดกจักหน่อย สูตรป้าจ๋า เป็นอีกหนึ่งวัน เป็นอีกหนึ่งวันเออ เป็นอีกหนึ่งวันที่อร่อยแซ่บเวอร์ตำกูมือท้องก็สิเป็นอันเอิกนะ มักนาวกับเบิดสวนถ่ายไปหาเบิ่งมักนาว สำหรับ เฮ็ดตำบักหุ่งโดยเฉพาะ โพงโพงโพงแพง จ้าไปไปไปสะสมไว้จ้า